แห่แชร์ภาพลิซ่ากับโอปป้าหนุ่มสุดหล่อ เคมีดีต่อใจ ทำจิ้นกันสนั่น วานนี้ลิซ่า BLACKPINK ในฐานะ Global Brand Ambassador ของแบรนด์บูการีได้เข้าร่วมงาน Aurora Award โดยในปีนี้จะจัดขึ้นที่ประเทศเกาหลีใต้ แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นคือลิซ่า of BLACKPINK Global Brand Ambassador คนสำคัญ ลิซ่าจะเข้าร่วมงานในฐานะ Brand Ambassador คนแรกของเอเชีย เธอได้สร้างความฮือฮาหลังจากที่ปรากฏตัว นอกจากลิซ่าแล้วยังมีพระเอกซุปตาร์ชื่อดังอย่างอีซูยอกที่ปรากฏตัวสร้างความฮือฮาด้วย และภาพถ่ายของลิซ่ากับโอปป้าอีซูยอกที่ถูกแชร์ต่อๆในทวิตเตอร์ก็เกิดเป็นประเด็นขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อมีเหล่าแฟนคลับจับทั้งสองคนจิ้นกัน ทั้งยังอยากให้ลิซ่ากับอีซูยอกมีซีรีส์ด้วยกันสักเรื่อง บอกเลยว่าเคมีตอนนั่งอยู่ด้วยกันนั้นดีต่อใจสุดๆเลยค่ะ จบกันไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ